สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาทำมะเขือเทศย่างกับคอทเทจชีสกันนะคะ ซึ่งคอทเทจชีสพี่ก้อยทำไว้ก่อนแล้วก่อนหน้านี้ถ้าใครอยากรู้นะคะ ก็ไปตามดูคลิปเก่ากันได้นะคะ ก็เริ่มแรกนะคะ พี่ก้อยจะหั่นมะเขือเทศนะคะ ตามขวางนะคะ เป็นแว่นๆนะคะ วันนี้มีดอาจจะไม่ค่อยคมหน่อยนะคะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ หั่นประมาณสองลูกนะคะ พี่ก้อยจะใช้ประมาณสองลูกค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะใช้น้ำมันมะกอกนะคะ แล้วเราก็จะเอามะเขือเทศของเรานะคะ
หืม
ลงไป
อะไรนะ
ย่างกับกระทะแบบนี้นะคะ ก็จะย่างไม่นานนะคะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ
ที่ย่างเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะเป็นแผ่นกลมๆแบบนี้นะคะมะเขือเทศย่าง ส่วนอันนี้เนี่ยพี่ก้อยแบ่งไว้ทำเป็นเขาเรียกอะไร คล้ายๆ dressing ซึ่งทำจากมะเขือเทศอะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันไม่เขาไม่รู้ว่าพี่ไม่ก้อยไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร เพราะว่าเป็นสูตรของพี่ก้อยเอง ซึ่งพี่ก้อยทำทานเองนะคะ อันนี้ก็จะทำแยกไว้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาผสมเรามา ทำใส่คอทเทจชีสบนมะเขือเทศย่างอันนี้กันค่ะ ก็จะผสมคอทเทจชีสกันนะคะ อันนี้ที่เราทำไว้เสร็จแล้วจะทำเป็นก้อนก็ได้ หรือจะทำแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ค่ะทำได้สองแบบ ใส่เกลือนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมันจะเค็มอ่ะใส่อีก ใส่น้ำมันมะกอกค่ะหนึ่งช้อน ก้อยใส่นมนิดนึงนะคะ ให้มัน นิ่มนิดนึง พอดีแช่ตู้เย็นไว้มันออกจะแข็งนิดนึง เราก็จะตักใส่นะคะ บนมะเขือเทศของเรา ตกแต่งเพื่อความสวยงาม <laughs> เหมือนที่ร้านไหมคะ อันนี้จะเป็น ใบโหระพานะคะ ค่ะ น่าทานไหมคะ Dinner my dinner <laughs> น่ากินมากๆเลย เดี๋ยวเราไปทำอ่าอีกแบบ ที่เราย่างไว้นะคะ แล้วก็ จริงๆแล้วจะใช้เครื่องปั่นก็ได้นะคะ มันจะละเอียดกว่าแต่ว่าวันเนี้ย มืดแล้ว เพราะว่า แล้วพี่ก้อยก็หิวมากเลยขี้เกียจ ยกเครื่องปั่นออกมาขี้เกียจล้างว่างั้นเถอะ นี่ค่ะ ก็เลยเอาง่ายๆนะ แต่ว่าเพื่อนๆเนี่ย ไปอ่าบด ไปปั่นได้เลยนะคะ แต่พี่ก้อยเนี่ยขี้เกียจล้างจริง เลมอนนะคะ ใช้เลมอน โอ้ยเดี๋ยวเอาเม็ดออกก่อน มัสตาร์ดนะคะ ใส่ไปนิดนึง เอาแค่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเนี่ยค่ะ แล้วค่ะ พี่ก้อยก็จะเก็บไว้ทานทาขนมปังปิ้งพรุ่งนี้เช้านะคะ เนี่ยค่ะ ง่ายๆนะ ลองไปทำกันดูค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็เป็นมื้ออีกวันหนึ่งพี่ก้อยลืมใส่ผงกระเทียมพี่ก้อยก็จะใส่ ผงกระเทียมไปนิดนึงถ้าใครไม่มีก็ใช้ กระเทียมปกติก็ได้ค่ะ อันนี้พี่ก้อยใช้ผงกระเทียม ก็ มาทาบนขนมปังปิ้งของเรานะคะ ก็ให้ดูน่ากินนะคะ ใส่ เสียงของขาวนะ <laughs> โอเค นี่ค่ะง่ายๆเลย มะเขือเทศทาขนมปัง แยมมะเขือเทศแบบคลีนๆนะคะ โอเค วันนี้พี่ก้อยไปก่อน สวัสดีค่ะ